สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Valorant กันนะครับ intro มานะครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นในโหมด Swift Play กันนะครับทุกคน
Match found.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เจอห้องแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมคิดว่าเราจะเล่นตัว agent ที่ เราไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เราจะมาเล่นโยรุกันนะครับวันนี้เป็น agent ที่เราไม่ค่อยถนัดเล่นนะครับไม่ค่อยเล่นสักเท่าไหร่
I'll fight anybody.
โอเคครับเดี๋ยวเราตัดไปตอนเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับมาแล้วครับตอนนี้เกมเริ่มกันแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการซื้อปืนลูกโม่มาเลยนะครับทุกคนเพราะว่าปืนลูกโม่เนี่ยเป็นปืนที่ค่อนข้างดีที่สุด ในเกมของ ปืนพกสำหรับผมนะผมคิดว่ามันเป็นปืนที่ดีที่สุดนะครับปืนลูกโม่เนี่ย รู้สึกเหมือน A จะไม่มีนะครับอาจจะมี B อ้าวมี A อ้าว เจนครับ โอ้ shit โอ้แย่แล้ว ไม่เป็นไรครับเราต้องเชื่อมั่นว่าเพื่อนของเราจะทำได้ครับทุกคน
Spike planted.
ทุกคนเดดล็อกคมมาก โอ้แต่โดนครบเอาลูกโม่มาจากไหนอะแต่เหมือนเศษตอนนี้ของเราเหมือนจะโดนบอทยิงตลอดเลยครับ เศษ โอเค เหมือนจะมีคนนึงอยู่เมนนะครับตอนนี้ แล้วเพื่อนเราจะจุ่มเลยเหรอ โอ้แต่ไ
Last player standing.
ฟจากบนฟ้าครับทุกคน
One enemy remaining.
ถือว่าทำได้ดีแล้วครับ ผิดพลาดนิดเดียว ทำได้ดีแล้วครับทำได้ดีแล้วครับผมคิดว่าเราคงต้อง ตั้งใจเล่นกว่านี้แหละ เราเล่นผมคิดว่าเราเล่นพลาดเยอะไปหน่อยเมื่อกี้ มาครั้งนี้ครับผมมีการเดียนยุคสงครามโลกด้วย สงครามโลกของเราจะทำได้หรือไม่ แต่เหมือนเพื่อนจะเข้าบีนะครับมาเราวิ่งมาช่วยบีแล้วครับ เรารอครับนี่เรารอเขาออกจากสโมกมา นี่ โดนไปหนึ่ง
Reloading.
ทุกคนผมคิดว่าอาจจะมามิดนะ เขาเข้าโอ้โหเขาเข้าเอกันแล้วสองคนทุกคน
Spike planted. One enemy remaining.
Under Heaven ไม่มีครับ เราต้องไว้ใจเพื่อนครับผมกู้ให้ สวยครับเพื่อน โอ้โหเพื่อนของเราทำหน้าที่ออกมาได้ดีมากเลยครับโอ้โหดูซิตอนนี้ ตรงนี้มีปืน Spectre นะครับแต่ปืนนี้ค่อนข้างอาจจะไม่ดีเท่าปืน Guardian นะครับ ดังนั้นเราจะใช้ปืน Guardian ต่อไปดีกว่าครับถ้าทุกคนชอบนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมและก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กันด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะครับขอบคุณครับทุกคนร้าน Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัดเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ Golden เติมเกมเพียงแค่ยืนยันตัวตนด้วยเบอร์โทรศัพท์และอีเมลเติมง่ายเติมดีใช้เพียง Riot ID ในการเติมหากสนใจแอดไลน์ @golden เติมเกมอย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยล่ะสามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆได้ที่ Facebook Golden เติมเกมนอกจาก Valorant แล้วเขายังมีเกมอื่นให้เลือกเติมได้อีกมากมายและอย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อเป็นการสนับสนุนผมในทางอ้อมด้วยนะครับมาเดี๋ยวผมแฟดเลยดีกว่า ไม่มีอะไรครับทุกคน ผมคิดว่าเขาอาจจะเล่นที่ A นะเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครดูหน้า A เลยครับ อ๋อ ค่อนข้างแย่ครับทุกคน หุ้ยแต่เพื่อนเราทำได้ดีครับเพื่อนเรากู้สถานการณ์ได้ดีมาก สวยครับเพื่อน สวยครับบิงโก เพื่อนเราที่จะใช้ลูกโม่ยิงครับประตู
Last player standing.
เพื่อนพลาดนิดเดียวครับละมุนลุ้นที่ เจ้าหนูสายลมของเราครับ เจ้าหนูลมกดของเราจะทำได้หรือไม่ครับ ทุกคนแต่ผมว่าเจ้าหนูลมกดเนี่ยมีความสามารถพิเศษคือสามารถ dash ได้แต่ตอนนี้เขาไม่มี dash นะถ้าเขาฆ่าได้2คนเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะมี
Spike planted.
dash นะทุกคน มาแล้วครับตัวแรก สวยมากครับเจ้าหนูลมกด แต่เจ้าหนูลมกดไม่เช็คมุมเมื่อกี้ อุ้ยอยู่นอกไซส์2คนเลย เจ้าหนูลมกด สวยเจ้าหนูลมกดมีแดชนะครับ
One enemy remaining.
เขามีอันติ ฉันเป็นนักล่า โอ้เจ้าหนูลมกดเหมือนตัดสินใจจะเอาคิวแทนนะครับตอนนี้ อาจจะไม่ได้วินแล้ว เอ้า ฝั่งนู้นพ่อหนุ่มรัสเซียนี่ค่อนข้างจะเอาอยู่นะฆ่าไปตั้ง4ตัวเนี่ย แต่เจ้าหนูลมกดของเราก็ฆ่าไปตั้ง5ตัวตาย1นะ ผมคิดว่าของเราก็มีของอยู่มาเดี๋ยวผมใช้ skill พิเศษ เดี๋ยวผมใช้ skill ขั้นสุดเลยดีกว่า ultimate
I'll handle this.
ผมเจอคนนึงตรงนี้มีเลสอยู่ ผมคิดว่าถ้าผมแฟดอย่างนี้
I'm back.
โอ้ ผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้วหนูลมกดหนูลมกดใจเย็น
I'll return.
ผมเล่นมุมเดิมเลย สวยครับ เพื่อน เราดันหลังได้2 คน
One enemy remaining. Spike down A. Flawless.
สวยครับทุกคน คราวนี้นะครับผมคิดว่าเราควรจะซื้อเป็นตัวของ ปืนพกแบบมีเก็บเสียงนะครับ ไม่เห็นจะเก็บเสียงเลย
Cutting through.
ฮ่าฮ่า
Here.
ฮ่าฮ่า
Headshot.
เสียแล้วหนึ่ง โอ้ยผมเสียโห แต่ว่าระเบิดของเราอยู่ที่ฐานนะ อุ้ยสวยมาก สวยมากแม่สาวจีน อุ้ย สาวรัสเซียของเรา
One enemy remaining.
สวย สวยครับ สาวรัสเซีย
I'm keeping my grave empty.
โอ้โหทุกคนในทีมผมเก่งมากตอนนี้นะครับเราค่อยๆย่องมาก่อนนะครับผมคิดว่าอาจจะมีเลสเล่นอยู่หน้าใกล้นี้นะครับ
Time to jump. Decoy. Don't
เสียชีวิตหนึ่งคน มีเฮเว่น มีบนสวรรค์อีกคน เข้ามาเลยครับ
Cutting through.
เยี่ยมมาก โอ้
One enemy remaining.
ย ดีมากสาวจีน
Spike planted. My ultimate is ready.
ผมโดดไม่ขึ้น อุ้ยอุ้ย ขึ้นตรงนี้แน่เลย ผมคิดว่านะ โอ้สวยมากสาวจีนมาผมคิดว่าเดี๋ยวผมคราวนี้ผมไปบีดีกว่า ว่าไงแม่สาวผีเสื้อ โอ้แย่แล้วผมโดนสแปมแน่เลยไม่ยังไม่มาผมอยากเป็นกระต่ายตื่นตูมซี่
Decoy.
โอ้ เดี๋ยว ผมคิดว่าผมตาบอด ผมคิดว่าผมตาบอดครับ
Player standing. One enemy remaining.
สวยมาก แม่หนูลมกด
I got the spike.
แม่สาวผีเสื้ออยู่ตลาด
30 seconds left.
Spike planted. My ult.
สวยมากครับ แม่สาวลมกด
Attackers win.
เฮ้ยครับทุกคนก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้กันมากเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ